นั้นบอกว่าเป็นมุรามาสะ แม่งฟันมันโคตรๆเลยทุกคน นี่ดูดิ มันจะเรียก Stand ออกมาได้ทุกคน ดูดิ ดูนั่นดูนั่นดูนั่นเนี่ยดาบนี้โคตรดี เสก Stand ออกมาได้ คือดาบนี้ damage เหมือนก็จะเบานะเว้ย แต่แม่งโคตรเก่งอะ โอเค มาครับ วันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria นะครับผมก็ที่ผมปิดปากนะไม่ใช่อะไรหรอกดูไม่รู้จะอธิบายคนดูยังไงดีนะฮะ เนื่องจากผมนั้น โทษทีฮะคนดูฮะ คือผมเล่นเยอะเกินไปฮะ <laughs> คือว่าผมก็ไปนั่งตีพวกบอสหนอนไปหมดละไอ้พวกบอส Hollow ผมตีกระทืบไปหมดแล้ว ผมอยากได้ของเท่ๆผมก็เลยแบบกูไม่รอแล้วกูจะเล่น ซึ่งก็ชนะมาได้อย่างสายศาสตร์ผมไปสู้กับไอ้นี่ชนะมาได้ละ โดยการเอา pickaxe ไปตบมัน แม่งเอ้ย โคตรโคตรแย่เลย เอาดาบเทพๆไปตบไม่ชนะ เอา pickaxe ไปตบเสือกชนะครับ ไอ้ตัวเฮงซวย เอาละ ไอ้พึ่งผมยังไม่ได้ไปตีเลยไอ้พึ่งกูตีแล้วใช่กูจำได้แล้วไอ้ skeleton ตีแล้ว ทุกคนบอกว่ามีที่บอสตัวนี้ปะ ตัวนี้ปะ นี้ปะ ตัวนี้ปะ ใช่ปะ ไม่รู้อะ ว่าใช่ โจรสลัดผมตีไปแล้ว ผมไม่ได้เลียมด้วย แจ้ตีไปแล้วตีไปแล้ว อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ แต่ผมรู้ ตัวการ search หาชื่อฮะ item item O U แล้วก็ มันที นี่ไง มาครับอ่ะ ไม่มี ไม่มีให้ครับ ประสบ <laughs> แต่มันตอบได้พรุ่งนี้นะ ตอบได้พรุ่งนี้ อันนี้ผมได้มาแล้วครับเทล่าเบสไปแล้วด้วย I am superhero ไซบ้านะ แป๊บนึง ไซ อ้าว ตัว X ผมจะกดตัวนี่กลายเป็นนี่เฉย กด craft นี่ไง craft ได้ อันนี้ผมไปหาเจออยู่นะ อันนี้เธอ อันนี้เจอ อันนี้เจอ อันนี้ไม่ อันนี้ก็หาจากพวกนี้ อันนี้หาสู้จากไหนวะ สู้จากไหนวะไอ้สอง ไอ้สอง ผมไม่รู้ ผมปิดผมไม่รู้ฮะ เรามานั่งหา อันนี้ผมตบแล้ว นี่ อันนี้ทุกคนคิดว่าเก่งปะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้โอเมก้าอะไรอย่างหนึ่งอะทุกคนคิดว่าโหดปะ ว่าโหดเนาะ ผมถามคนดูไปก่อน ถามเพื่อความสงสัยทั้งที่กูรู้ว่าน่าจะโหดแท้ๆแต่กูถามอย่างเงี้ย กูแค่คิดว่ามันควรจะไม่โหดแล้วมั้ง ถึงแม้อาจจะรู้ว่าโหดโคตรเลยก็ตาม โอ้โหมันใช้ของเหมือนกันหมดเลยว่ะ มันต้องหากันกระด้อมอ่ะกันกระด้อมกันกระด้อมกันดั้ม ฮัลโหลฮัลโหลฮาโลวีน คริสต์มาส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 เอ้ยอันนี้เหมือนกัน เซตเดียวกันแก๊งเดียวกันวิทยุเดียวกัน ตุกปิดล่อนอ่าฮะ ก็ดูคงคิดว่าพี่หมดพวกยังผมว่าหมดแล้ว ผมว่านะ ผมรู้สึกผมลืมเปิดเสียงเกมใช่ไหม ใช่ผมลืมเปิดเสียงเกมแป๊บนึง ผมไปปิดเสียงเกมในเครื่องมาฮะเนื่องจากได้ยินเสียงเกมแล้วมาทุกคน เอ๊ะใส่ปีกไม่ใช่อ๋อ ผมลืมสับปีกฮะโทษที แม่ โอ้ยไปไม่ได้ ผมไปค้าไอ้สิ่งนี้มาด้วยทุกคนไอ้นี้คราฟโคตรยากเลยแต่ว่าถ้าหากเราคราฟไปแล้วมันจะมีไอ้พวกนี้ติดตามเราไว้ทุกคนเป็นออร่าโง่ๆทุกคนถ้าหากมีใครไปโดนเนี่ยมันก็จะเจ็บมากแล้วนี่คือดาบที่ผมค้ามาทุกคน แล้วถ้าหากเป็นจริงเป็นเลเซอร์มันจะเป็นเลเซอร์ดาบทุกคน damage ประมาณ180นะครับซึ่ง ไอ้งูชี้นี้นั้นผมบอกได้คำเดียวว่า ต้องไปนั่งตี ฮอนโลแล้วก็ไปนั่งตี วิญญาณมาคือดาบนี้ครับง่ายโคตรๆนะครับครับง่ายแล้วก็มีไอ้ดาบที่ผมนั้นบอกว่าเป็นมูรามาสะ แม่งฟันมันโคตรๆเลยทุกคนนี่ดูดิมันจะเรียก Stand ออกมาได้ทุกคนดูดิ ดูนู่นดูนู่นดูนู่นเนี่ยดาบนี้โคตรดีเสก Stand ออกมาได้ คือดาบนี้ damage เหมือนก็จะเบานะเว้ยแต่แม่งโคตรเก่งอะเดี๋ยว พื้นที่แม่งอยู่ตรงที่ไหนฮะทะเลทรายโอ้ อ้าว เอ้ยโอ้โหเสกไม่น่าเสกมาเร็วเลยขอโทษขอโทษขอโทษ เอาบินไม่ออกบินไม่ออกบินไม่ออก ผมบินไม่ออกครับพี่ เออ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันติดตามผมผมคิดไปเอง ผมน่าจะคิดไปเองใช่ไหม ใช่ไหมปีเตอร์ ตัวนี้ เล่นมุกติดตลกมากเกินไปหน่อยทุกคนโทษที ตัวนี้อินเทนอะ เปล่าหรอกกูแค่ไม่มีอะไรทำเฉยๆไม่มีอะไร ไม่ได้อัดคลิปนานไงช่วงเนี้ย แบบเอาอะไรตลกตลกใส่คน ให้คนดูปวดหัวเล่นดีว่าคิดอยู่ไงก็เลยแบบอย่างนี้แล้วกัน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าแปลกๆผมว่าแปลกๆแป๊บนึงแป๊บนึง ตายจนได้ <laughs> โอเคโอเคโอเคไปตีมิติบอลดีกว่า ไอเชียสู้ไม่ได้กูหนีละ <laughs> เชียสู้ไม่ได้ผมหนีแล้วฮะไปตีมิติบอลดีกว่าทุกคนเย้ ให้ตาย สู้ไม่ได้กูหนีเลย สงสัยมันต้องใช้ Terra Blade ทุกคนเพราะอะไรเหรอ Terra Blade แม่ง damage สูงกัน มันไอ้นี่มัน speed มันเร็วกว่าทุกคน ข้อดี Terra Blade คืออะไร speed ฮะ นั่นแหละ speed มันเร็วเว้ย Terra Blade อะ ไอ้งุนเนี่ยดูดิ อย่างนี้เดี๋ยวดู Terra Blade นะ ดูดิ คือเรื่อง DPS speed อะก็ต้องยกให้กับ ทั้งของเกมครับ อยู่ไหน ตรงนี้นะ ตรงนี้เหรอ แล้วผมขึ้นไงวะ สวัสดี นั่นคือบอสของเกมนี้ใช่ไหม จากตัวท็อปจากเทเลเบลครับผมไปครับอ้าย มาได้ยาดา ย ยาเบอร์ ก็นึกว่าจะเก่งใช่ไหม กูจะไว้ชีวิตก็ได้เขาคนดูน่าจะขอกูพี่ไว้ชีวิตก่อนอยากพึ่งข้าวน้อง ไว้ชีวิตก็ได้ โอ้ไว้ชีวิตก็ได้ จะดอกของมาให้ด้วย ตอนไปดอกของมาแล้วก็โดนฟันแตกนะ <laughs> ปากนะ โอเคผมยอมก็ได้ผมยอมก็ได้ ผมยอมไว้ชีวิตน้องเขานะ ผมยอมไว้ชีวิตนะ พอดี ทุกคนคิดว่าหนึ่งกดเลยพี่ ไปแล้ว ทุกคนคิดว่าพี่ฮะพี่ควรจะนั่งอ่านนะครับพี่ ผมไม่ ช่างน้องเข้าไป อะไรอันเนี้ยสมุดเวทอ่ะ เอาจริงนะผมไปนั่งศึกษาเกมนี้มาด้วยมันมีแบบ มันให้กดคลิกใช่ไหม ไปนั่งศึกษาเกมนี้มาอยู่นะแต่ว่า มอดนี้อยู่ติสหนึ่งนะแต่ว่า เดี๋ยวแล้วผมใช้เรียกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ฮะ กูน่าจะจ้างน้องให้เขาไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเคทุกคนก็ โยนี้ก็คงจะต้องพูดว่า เดี๋ยวเรากลับไปสู้แม่งอีกรอบนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับไปสู้กับมันอีกรอบหนึ่งทุกคนแต่ว่า หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะ ไม่วะ ไม่วะไอ้เจ้านี่มัน ไอ้เจ้า artifact นี่มันชี้ไปไหนเนี่ย ไอ้เจ้า fragment นี่มันชี้ไปไหนทุกคน มันชี้ไปไหนวะ อ้าวผมเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองนั้นใส่ชุดนินจาอยู่ เป็นคาคูเรนเจอร์ ผมลืมคิดผมเคยผมลืมคิดเรื่องนี้เลยไอ้เรื่อง fragment ว่ามันจะพาผมไปไหนอะ เดี๋ยวเรามานี่กันดูไหมเรามาแบบสำรวจเล่นๆไหมว่าทำไมมันชี้ผมลงไปตรงนี้ ผมเคยขุดไปอยู่ แต่ที่ไหนล่ะผมพูดอย่างนั้นแหละ ไป ขุดลงไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเซตด้วยเซตขุดเร็วมาแล้ว ไม่เอาแมกกาพูนดิ ไม่เอาแมกกาพูนเว้ยแมกกาพูนไม่ดีต่อใจ หรือเปล่า ลงไปอีกฮะ แต่ที่รู้ไม่ต้องลงไปลึกมากผมรู้แค่นั้นนะ แล้วผมก็อยากหาไอ้ summon ใหม่ผมด้วย ไอ้ pirate มันก็ดีแหละแต่มันก็นะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้โอ้ หืมอะไร อะไร อ๋อนี่คือสิ่งที่มันนำพาผมมาใช่ไหมสวย เฮ้ย ของดีนี่ว่าเปิดไม่ได้เก็บกูแค้นมั้งเนี่ย เฮ้ยนี่คนเชื่อผมปะ ไม่ จุดไหนวะ อันนี้อ่ะ ใช้ไงอะคนดู ใช้ไงวะ เฮ้ยคนดูรู้ปะ ดูรู้ปะ กูไม่รู้อ่ะ ดีไอ้อัศวินหน้ารออยู่แถวนี้หนึ่งตัวเชื่อทิ้งก่อน เฮ้ยทุกคน เห็นข้างล่างปะ น่าสนใจเนาะ โอ้ขอบคุณครับ ทิ้งทองไปแล้วก็ ให้ตาย ไอ้ผีเวรนั่นอีกแล้วเกลียดแม่งว่ะ มาดิวะ เฮ้ยกระจอก มันกระจอกจริงนะเนี่ยพูดตรง เออจึ๊บ ทำไงอ่ะพี่ชายคุณรู้เปล่า ผมก็ไม่รู้ แบบไม่พาผมไปไหน นี่เว้ยมันชี้มาตรงนี้เว้ยแต่ผมไม่รู้เว้ย กูรู้กูคงจะ อ้าว รู้แล้วโทษที เออ ผมทำอะไรไปผมแค่ครับ ผมแค่ครับ น้ำหมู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 กดอ่ะ กดแล้วนะ กดแล้วนะ โอ้ยหอยรำคาญกดทิ้ง อ้าว ไม่กดเจ๊ก็ไม่บอกกู ไอ้ชั่ว น้ำหมูได้โปรดได้โปรดได้โปรดเซบอสกูยเซบอสกูยเซบอสกูรอกรอกรอกยเซบอสถูกขอร้องขอร้องขอร้องยเซบอสกูเลยขอร้องขอร้อง ให้กูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะจ๊ะ ผมเปิดไฟแบบมืด ถ้าหากกูตายก็บอกกูด้วย กูจะได้ทำจะ แต่ไฟผมมันอยู่ไหนวะ ได้โปรด please please ผมรู้คุณให้ผมปิดแท็บแมปใช่ไหม ผมปิดแล้ว ผมที่เผลอกดขับว้ามา สิ่งที่ผมยังคิด จะว่ากลับมาทำหาย โอเคสวย อ้าวผมเผลอเก็บไอ้นั่นไปแล้ว มันไปไหนแล้วอ่ะ ไอ้การ์ดนั่นน่ะอ๋อนี่ไงเก็บมันก่อนแล้วกัน ไอ้กล่องทุเรศอปี ทุเรศอปัง แก แม่ง โคตรระเบียวเลยว่ะ งับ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  เฮ้ย กล่องไม่ทุเรศอปีมากทุกคนนี่คือ กดซ้ายกดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ แต่ผมรู้ครับ โอเคไม่ใช่ชิ้นนี้ก็ยังไม่รู้ มันคืออะไรมันให้ผมมาอ๋อหรือว่าผมต้องกลับไปหาเพื่อน ไอ ABC ตนนั้นอ่ะ ฉันกลับมาแล้ว เองเปล่าวะเองแหละเนาะ ผมที่เช็ค กดไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนฉันกลับมาแล้ว นี่คือพวกนี้ พวกนี้พวกนี้ คือผมทำไปแล้วทุกคนแล้วไงต่อหรือผมต้อง ผมต้องทำไงอ่ะ <laughs> อ๋อนี่ไง ไอ้ที่มันติดลบนี่คืออะไรนะ <laughs> ถ้าผมจะไม่ผิดคนดูเคยบอกผมว่ามันจะมีค่าความบาปกับค่าความชั่วอยู่นะครับเอ้ยค่าความดีกับค่าความชั่วอยู่นะฮะไอ้-2นี่แปลว่ากูชั่วใช่ไหม ขอบคุณครับ แปลว่าถ้าหากผมนั้นกระทืบไอ้ตัวอัศวินผู้หญิงนั่นไปอีกรอบนึงแล้วก็ วัวก็จะชั่วสุดๆเลยสินะ น่าสนใจ จะทำไปทำไมวะ ไอ้นี่คือทำไงเนี่ยโชว์อะ โชว์ยูเฟน อยากรู้ว่ามันคามได้ปะคามไม่ได้ด้วย ผมนั่งดู YouTube ไว้สาย summon มันต้องใช้เอ็นนี้แหละแต่ผมงงว่ามันใช้ไง เอาละ ขออนุญาตคุยกับเพื่อนแล้วผมขอ เรียกไอ้นี่ ผมอยากรู้ว่ามันจะพาผมกลับไปตัวที่เดิมอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าเหมือนกับผมปะว่ามันต้องพากูกลับไปที่เดิมแน่ๆ คือมันเหมือนกับว่าซื้อนี่มาเพื่อกันเราทำหายเว้ย เดี๋ยวลูกกูเป็นคนชั่ว 2% ฮะตอนนี้ ให้ทายเถอะกูเป็นคนชั่ว 2% ได้ไงวะแม่งน่าหงุดหงิดชิบเป่งเลย เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ดีไหมจบเถอะนะผมว่า คลิปวันนี้ก็น่าจะเพลินสำหรับคนดูมากพอแล้วนะครับเพราะว่าผมนั้นก็รู้สึกว่า กูคงจะต้องไปนั่งศึกษาวิธีการกระทืบโกเลมใหม่ฮะ ผมหงุดหงิดฮะ ผมหงุดหงิดที่กระทืบโกเลมไม่ได้ ผมลงใหม่อีกรอบหนึ่งคอยดูนะเว้ย ใช่ ผมลงมาใหม่ นี่มันชี้ไปตรงนี้เว้ย ว่าเราสามารถเอาไอ้ artifact นี่ทำอะไรสักอย่างกับมันได้เว้ย ไอ้กรอบชิ้นนี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยงงมาก ไอ้กรอบทุเรศ60นี่คืออะไรก็ไม่รู้ คือหัวใจปะ โอเคแล้วก็นะปิดคลิปดีกว่าฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ mod Redemption ฮะก็ เรานั้น ตีบอสผู้หญิงทำนู่นทำนี่ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่กูเดินทางมาถูกซึ่งความจริงแล้วไม่น่า เดี๋ยวผมไม่น่าตีบอสโกเลมก่อน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนึงนะบ๊ายบาย